ครับ
นะ
อบอุ่นเลย
จากหลังครัวมาหน้าครัวมานั่งนะครับรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิม
มีแฟนคลับด้วยแฟนคลับน้องภูมินะ
นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
สวัสดีอีกรอบนะ ถึงแม้ว่าใกล้เลิกแล้วแต่ก็สวัสดีอีกสักรอบนะ
น้องภูมิ
ครับ
รุ่นอะไร
137ครับพี่
อ๋อไล่ๆกับพี่เลย
พี่รุ่นเท่าไหร่ครับ
135
พี่โอ้โห
โอ้งงเลย
ถือว่าหน้าเด็กเหมือนกันเลยครับ
พยายามที่จะแบบว่าควบคุมตัวเองไม่ให้เรียกลูก
เป็นรุ่นน้องครับเป็นน้อง
ทุกคนเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องกันหมดนะครับ เพราะจริงๆแล้ว ถ้าเป็นบ้านผมนี่ตั้งแต่พ่อนะครับ พ่อนี่ก็ รุ่น 80 นะครับ ไม่ทราบมีท่านไหน รุ่นไล่ๆกับพ่อผมหรือเปล่าครับแล้วก็พี่ชายรุ่น 107 นะครับผม 109 เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปงานโรงเรียนทีนะครับพ่อจะสั่งว่า ให้เรียกพี่นะลูก ให้เรียกพี่เหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยรู้สึกว่า เราได้มายืนที่ศูนย์วัฒนธรรมจริงๆแล้วก็ไม่ต่างอะไรกันกับยืน อยู่ในโรงเรียนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์วัฒนธรรมหรือว่าที่โรงเรียนเรานะครับ ความรู้สึกที่ผมเชื่อว่าทุกคน รู้สึกได้ก็คือ เราอบอุ่นในหัวใจสีชมพูฟ้าของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงที่น่าอบอุ่นอีกเพลงหนึ่งกันพร้อมกันนะ
ดีครับครับผม
ปรบมือได้นะครับ
มวลสวนลา กลิ่นคำสาปจากฟ้าดินเสียงสูงสูง เหมือนเทพยังให้พลังขยันเกื้อกูลเพื่อเธอทูลกุหลาบฟ้า เหมือนแดนแคว้นไทย ที่ใจเราคือชีวิตเราเฝ้า หา รักทั้งเรียนเพียรทั้งเล่นเช่นเกมกีฬา พระสุธาหรือธง รวมกันฉันน้องและพี่ สรรสร้างความดีรักให้ชีวีมีสุขสม เลือกชมภูฟ้าทุกทุ่งธาราทุกทุ่งภูฟ้ามาชื่นใจ เห็นเดือนเหลืองยาวฉันมากับเราเด่นดูเห็นดาวพราวสดใส เห็นกุหลาบสาดสีสานทานหัวใจ ชมพูคู่ใจฟ้าเอ่ย
ขอเสียงกับคณะครัวจากโรงเรียนสวนกุหลาบพิเศษทุกคนด้วยนะครับ ใจ อยู่ข้างหน้าเลยครับ มาร้องด้วยกันครับ
ดวงใจฉันขอและพี่ ฉันสั่งว่าพี่รักเพียงชีวีมีสุขสม เลือดชมภูฟ้าทุกทั่วพาราทุกเฟื่องภูฟ้ามาชื่นใจ เห็นเรืองเลืองยาว งามคำดาวเด่นดวงดาวพราวสดใส เห็นกุหลาบสาดสุสานงามไหล โอ้ใจฟ้า
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับผมที่ได้มาร้องเพลงกับคุณครูอาจารย์ทุกท่านวันนี้นะครับ
กัน
สวัสดีครับผม
มีหลายคนจะกันเธอออกไป เพราะเธอไม่เปิดโอกาสให้ครูได้มีโอกาสได้อะไรบ้างเลย
โอ้โห
ครูมาฟังเธอมา5 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ครับผม
จะกันครูตลอดตามชื่อเธอ
ไม่คิดว่าผมก็รู้สึกว่ามันยาวมากเหมือนกันแหละครับ
ไม่เป็นไรอาจารย์เราฟังอาจารย์มา6 ปีสมัยเรียนอันนี้นิดๆหน่อยๆอาจารย์นะ
ไม่ใช่การครับเพลงที่เธอร้องได้ดู พิธีกรนะเพลงที่เราร้องดีๆเนี่ยเป็นเพลงที่เราต้องร้องมันเสมอๆทำไมไม่จัด
โอเคครับ ต่อไปนะครับลำดับต่อไปสำคัญมากๆครับ
โอ้โหเดี๋ยวคุณฟังด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยวแนะนำก่อนน้องโย่งนะครับที่ไม่ได้มา
อาจารย์ครับ เคี่ยนเลยครับเคี่ยนโชว์เลยครับเคี่ยนโชว์เลย
เดี๋ยวครับเพลงสุดท้ายเป็นเพลงสำคัญที่สุดที่เราจะให้นักร้องทุกท่านที่มาคอนเสิร์ตวันนี้ได้มาร้องพร้อมกันขอให้แถวหน้านักร้องเลยนะครับส่วนคุณครูพักผ่อนตามสบายก็ได้หรือจะ ไม่ได้ มารยาทดีคิดเอาเองครับขอเชิญนะครับเดี๋ยวผมจัดแถวหน่อยนะ เพราะจริงๆน้องเขาก็รู้งานอยู่แล้วครับนี่นักร้องเหรอครับไม่ใช่ถอยไปแล้วครับ
คนนี้ร้องเพราะนะครับ คนนี้เขาซีลแล้ว
เอาครับตอนนี้ภาพจะเป็น รางวัลแห่งความฝันแบบนักร้องทุกท่านเนี่ยร้องหมดในหอประชุมนี้ร้องพร้อมกันผมจะ